มันก็แค่เทคนิคการหาเสียงดิวลับหักหลังเพื่อนมาอีกแล้วไซตามะจะได้กลายเป็นสุดยอดฮีโร่มีคนหักหลังหน้ากากหวานอยากจะทำลายสมาคมฮีโร่จักรพรรดิเด็กลาออกจากสมาคมฮีโร่ซอมบี้แมนอยากจะปลด limiter ตัวเองโหตอนนี้เรียกว่ามันมีหลากรสชาติหลายเหตุการณ์หลากอารมณ์เหลือเกินมาดูไปพร้อมกันเลยครับว่าตอนล่าสุดมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตมังงะวันพันแมนตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเราอยู่กับจักรพรรดิเด็กครับจักรพรรดิเด็กเองเนี่ยก็มีการแบบพูดในใจอยู่คนเดียวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่สามารถพึ่งด็อกเตอร์โบฟอยได้ครับยิ่งเขาอะตรวจสอบสมาคมฮีโร่มากเท่าไหร่นะครับเขาก็ยิ่งเจอความเน่าเฟะมากขึ้นไปเท่านั้นนะตอนนี้เนี่ยเขาเองแทบจะไม่ได้เหลือศรัทธาอะไรกับสมาคมฮีโร่แล้วครับเขาบอกว่าคอยดูเถอะฉันเนี่ยจะต้องทำให้ดีกว่าสมาคมแล้วก็ทำให้ดีกว่าพวกฮีโร่คลาส เอส แล้วก็ด็อกเตอร์โบฟอยด้วยฉันเนี่ยจะต้องก้าวข้ามคนพวกนี้แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆด้วยตัวฉันเองแล้วก็มีข้อความติดต่อมาหาจักรพรรดิเด็กครับว่าพรุ่งนี้หลังเลิกเรียนจักรพรรดิเด็กเนี่ยพอมีเวลาไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเลี้ยงมิลเชคให้กับนายนะอ่ะก็เป็นทางด้านซอมบี้แมนครับที่ติดต่อมาครับจักรพรรดิเด็กเองก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นครับจักรพรรดิเด็กกับซอมบี้แมนมีมิตรภาพที่ดีต่อกันครับจักรพรรดิเด็กก็บอกว่าอย่างน้อยนะสิ่งที่เขาทำตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อซอมบี้แมนนะคนที่ยังคงเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้อยู่และแล้วทั้งคู่ก็ได้มาพบเจอกันตามที่นัดหมายครับซอมบี้แมนก็มีการพูดกับจักรพรรดิเด็กครับและเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพวกเราคิดออกนะมันก็จะสามารถเพิ่มความสามารถของพวกเราและทำให้ภาระงานของจักรพรรดิเด็กเนี่ยเบาขึ้นด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจักรพรรดิเด็กมีสีหน้าที่เคร่งขรึมนะครับผมมีสีหน้าที่แปลกๆไปครับซอมบี้แมนก็เลยถามจักรพรรดิเด็กครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเออปวดท้องอะไรหรือเปล่าจักรพรรดิเด็กก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขานะครับเออล้อเลียนเขาเกี่ยวกับชื่อฮีโร่ของเขานะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะนึกว่าเครียดเรื่องอะไรนะซอมบี้แมนก็แบบงงๆนิดนึงครับแล้วก็บอกว่าเออโอเคเข้าใจแล้วนะแต่ว่าอย่าไปคิดมากเรื่องพวกนี้ก็ได้นี่นะจักรพรรดิเด็กนี้ถึงกับของขึ้นเลยครับว่าอะไรนะจะไม่ให้คิดมากเรื่องแบบนี้ได้ยังไงฉันเนี่ยถูกตั้งชื่อที่น่าอายขนาดนี้เลยนะฉันรู้นะว่าทุกคนเนี่ยตาหัวเราะชื่อของฉันอยู่ในใจตลอดเลยแม้แต่นายเองก็ด้วยไม่ใช่เหรอซอมบี้แมนดูเหมือนว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยจะพานะผมโมโหแล้วพานไปเรื่อยแล้วครับแล้วจักรพรรดิเด็กก็ใจแตกแล้วก็วิ่งหนีไปเลยครับ คือไอ้เรื่องชื่อของจักรพรรดิเด็กเนี่ยอ่าเรียกว่าไงอ่ะเขามีคำอธิบายว่ามันเหมือนกับมันเป็นมุกด้วยนะครับเออประมาณนั้นนะเป็นมุกของภาษาญี่ปุ่นนะนะในตอนที่จักรพรรดิเด็กใจแตกแล้ววิ่งหนีไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยยังไม่ได้รับการยอมรับจากคุณใช่ไหมล่ะซอมบี้แมนฉันเกลียดผู้ใหญ่ที่สุดเลยซอมบี้แมนก็ ตกใจเวอร์ๆเหมือนกันนะครับ แล้วเขาเองก็รู้สึกว่าแบบมันท่าทีไม่ค่อยดีแล้วนะครับจักรพรรดิเด็กแบบว่าโกรธอย่างจริงจังเลยนะ เขารู้สึกได้เลยครับว่าจักรพรรดิเด็กนั้นกำลังเครียดอย่างมากครับ เขาเองเนี่ยต้องรีบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วครับ แล้วซอมบี้แมนก็มีการส่งข้อความว่าเขาเนี่ยจะพยายามท้าทายทำลายขีดจำกัดของตัวเอง แล้วก็พยายามแบ่งเบาภาระของคุณแม้จะทำได้เพียงเล็กน้อยก็ตาม และเหตุการณ์ครับก็ตัดมาที่ทางด้านร้านทาโกยากิครับซึ่งเราก็เห็น Mosquito Girl ครับผมเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายจ้ากลายเป็นสาวน่ารักบ้องแบ๊วไปซะแล้วนะ <laughs> เห็นลุคนี้ก็ดูน่ารักดีนะเออไม่เหมือนตอนแรกๆที่โผล่มานะตอนแรกๆที่โผล่มามันจะดูแบบ dark ๆนิดนึงนะก็มีเด็กๆเนี่ยมาซื้อทาโกยากิครับเด็กๆพวกนี้ก็พูดประมาณว่าเฮ้ยนายฉันบอกแล้วไงว่าที่นี่เนี่ยมีผู้หญิงแต่งตัวแปลกๆขายทาโกยากิด้วยยังไงล่ะแต่ฉันเองก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเธอคนนั้นเนี่ยถึงต้องแต่งตัวเป็นแมลงวันด้วย <laughs> มันไม่ใช่แมลงวันไม่ใช่เหรอเป็นยุงไม่ใช่เหรอเออนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นของแปลกประจำร้านเป็นสัญลักษณ์ประจำร้านไปแล้วนะสำหรับ Mosquito Girl นะพอเธอได้ยินเด็กพูดว่าเธอเนี่ยเหมือนแมลงวันนะครับเธอก็แบบว่าโกรธขึ้นมานิดนึงครับเธอก็ตะโกนขึ้นมาเลยครับว่าเฮ้ยพวกแกอยากจะให้ฉันเนี่ยดูดชีวิตออกจากพวกแกหรือยังไงแล้วก็มีทางด้านกอริลล่าครับผมมาเอาเข็มฉีดยาจิ้มไปที่ตูดของเธอครับก็เหมือนกับว่าเป็นการทำเพื่อระงับความคลุ้มคลั่งอะไรประมาณนั้นนะก็คือตอนนี้เนี่ย Mosquito Girl เองก็อยู่กับกอริลล่าแล้วก็อยู่กับดรจีนัทนั่นเองครับณเวลานี้นะกอริลล่าบอกให้ด็อกเตอร์เนี่ยรีบๆสร้างถุงเลือดให้กับ Mosquito ทีครับเพราะว่าเธอเนี่ยมีอาการหิวเร็วมากเลยนะด็อกเตอร์จีนัทก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการให้ครับแต่ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่ครับซอมบี้แมนก็โผล่ปรากฏตัวขึ้นมาครับด็อกเตอร์ก็ถามครับว่าซอมบี้แมนเนี่ยมาหาเขามีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอซอมบี้แมนก็เล่าเลยนะครับว่ามันมีชายคนหนึ่งเนี่ยสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดอย่างกาโร่ได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเองนะมันเป็นสิ่งที่เหนือสามัญสำนึกอย่างมากเหมือนกับที่นายเนี่ยเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้เลยซอมบี้แมนบอกต่อไปครับว่าฉันเองเนี่ยคาดว่าเขาคนนั้นเนี่ยคงจะสามารถปลด limiter ของตัวเองได้แล้วล่ะนะฉันเนี่ยอยากจะขอให้คุณลบขีดจำกัดของฉันบ้างสิลบ limiter ออกจากตัวฉันทีสิดรจีนัทครับก็ดุนว่าจะให้ความร่วมมือกับซอมบี้แมนซะด้วยครับโดยเขาก็บอกว่านี่หมายเลขหกสิบหกนะที่ร้านแห่งนี้เนี่ยมีชั้นใต้ดินด้วยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้นายดูอะไรบางอย่างที่น่าสนใจเองตอนนี้ครับเหตุการณ์ตัดมาที่ทางด้านสมาคมฮีโร่ครับอ่ะก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยกำลังพูดคุยอยู่กับสเน็คครับอ่ะฮีโร่คลาส เอ นั่นเองนะก็มีการบอกครับว่าเหยื่อเนี่ยเป็นผู้บริหารของบริษัทบริษัทหนึ่งครับโดยบริษัทนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้สนับสนุนของสมาคมเราซะด้วยนะเขาเนี่ยหายไปเป็นปีแล้วนะเราได้พบซากกองกระดูกของเขาในห้องลับที่อยู่ใต้ที่พักของเขา โดยในตอนนี้เองเนี่ยพวกเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของสัตว์ประหลาดนั่นเองครับ เจ้าหน้าที่ยังคงพูดกับสเน็กต่อไปครับว่า พอสืบสาวราวเรื่องแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คดีอาญานะ แต่ว่ามันเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากสัตว์ประหลาดพวกตำรวจนั้นก็เลยส่งเรื่องนี้เนี่ยมาให้ทางสมาคมฮีโร่จัดการสเน็กฉันเนี่ยอยากจะให้คุณเนี่ยเป็นหัวหน้าในการสืบสวน แล้วก็กำจัดเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะส่งมอบข้อมูลที่เรามีทั้งหมดให้กับนายนะ เหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาประมาณ สอง ปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยคงไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ในเร็วๆนี้หรอกนะ แต่เราเองเนี่ยจะแสดงให้ตำรวจแล้วก็ครอบครัวของเหยื่อเห็นว่าเราพร้อมที่จะทำการสืบสวนเรื่องพวกนี้นายเนี่ยลงชื่อในสัญญานะ และสัญญานี้ก็จะสมบูรณ์ ทางเราเนี่ยจะโอนค่าสัญญาให้คุณภายในสัปดาห์นี้นะ ขอบคุณมากเลย คุณเนี่ยช่วยเราได้มากจริงนะคุณสเน็ก เราเนี่ยจะให้คุณตัดสินใจได้เองเลยนะว่าคุณเนี่ยจะดำเนินการยังไงหลังจากนี้ พอสเน็กเดินออกมาจากห้องครับ เขาก็เดินสวนกับจักรพรรดิเด็กครับ จักรพรรดิเด็กก็บอกว่านี่คุณสเน็ก คนพวกนั้นเนี่ยบอกให้คุณเนี่ยรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องคดีของโครงกระดูกใช่ไหมล่ะสเน็กนี่ถึงก็ตกใจเลยครับว่าฮะจักรพรรดิเด็กเนี่ยรู้เรื่องราวตรงนี้ได้ยังไงนะจักรพรรดิเด็กนี่โกรธเลยครับอย่ามาเรียกฉันว่าจักรพรรดิเด็กนะ <laughs> สเน็กนี่เหวอนะครับว่าอะ ทำไมอยู่ดีก็มีท่าทีโกรธเกรี้ยวนะ คือตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยกำลังขนของอยู่ครับ แล้วก็แบบว่ามีท่าทีที่เปลี่ยนไปนะครับผม กลายเป็นจักรพรรดิเด็กอ่าเวอร์ชั่นมาเฟียยังไงอย่างนั้นนะ แต่งตัวกลายเป็นพวกนักเลงอะไรไปแล้วนะจักรพรรดิเด็กบอกต่อไปครับว่าเขาเนี่ยได้ค้นพบแล้วครับว่าใครเป็นคนทำเรื่องนี้ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลัง รู้เปล่าว่าในบรรดาผู้บริหารของสมาคมฮีโร่เนี่ยมันมีคนที่ชั่วช้านะ มันมีคนที่ดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายโดยการขายพวกสัตว์ประหลาดแล้วก็ไคจูที่ถูกจับมาเนี่ยเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงเอามาเป็นเครื่องประดับดูว่าในอดีตเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่พวกสัตว์ประหลาดนั้นสามารถหนีไปได้ และมันก็มีเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดหายนะระหว่างการซื้อขายอีกด้วยหลังจากตอนที่สัตว์ประหลาดเนี่ยมันไปถึงมือผู้ซื้อแล้วยังไงล่ะ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มีคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยโครงการนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งในหลายๆโครงการที่สร้างปัญหาสัตว์ประหลาดที่คุณกำลังจะออกไปไล่ล่ามันอะรู้ไหมสเน็กฉันจะบอกอะไรให้มันน่ะถูกกำจัดไปแล้วเมื่อหกเดือนก่อนฉันได้ยืนยันแล้วจาก ไอ ดี ชิปที่ฝังอยู่ในร่างของมัน พวกเขาเนี่ยกำจัดสัตว์ประหลาดตัวนั้นเพื่อทำการปกปิดแล้วก็ปกป้องความลับไม่ให้มีข่าวลือที่น่ารังเกียจของสมาคมฮีโร่ถูกแพร่กระจายออกไปยังไงล่ะโอ้โหสเน็กนี่ยิ่งฟังก็ยิ่งเหวอครับ สเน็กบอกว่าอะไรนะฉันเองเนี่ยก็เพิ่งจะเคยได้ยินเรื่องนี้นะแล้วคุณมาบอกฉันทำไมล่ะจักรพรรดิเด็กก็บอกว่าเขาเองเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับถ้าจะปล่อยให้ตัวสเน็กเองเนี่ยต้องไปไล่ล่าสัตว์ประหลาดที่มันถูกกำจัดไปแล้วนะพอสเน็กรู้เรื่องราวความจริงเนี่ยสเน็กนี่คือแบบโกรธมากเลยครับเพราะเขารู้สึกว่าไอ้พวกผู้บริหารเนี่ยมันหลอกใช้เขาอะนะครับจักรพรรดิเด็กขนของออกมานอกสมาคมฮีโร่ครับแล้วเขาก็ติดต่อโทรหาใครบางคนครับเออเขาบอกว่าเขาเนี่ยออกมาด้านนอกนะเนี่ยลงจอดได้เลยนะแล้วเขาก็บอกให้เครื่องบินนั้นมารับเขาครับซึ่งก็ปรากฏว่ามีเครื่องบินของ Neo Hero เนี่ยมารับจักรพรรดิเด็กครับนั่นแปลว่าองค์กรใหม่อย่าง Neo Hero นั้นครับจักรพรรดิเด็กกำลังจะไปอยู่ด้วยครับเป็นการย้ายฟากสลับขั้วครับผมดีลลับมันมีจริงครับ <laughs> ดีลลับอีกแล้วเหรอ ดิวลับสลับขั้วนะ ตอนนี้ครับเหตุการณ์ภายในที่ประชุมของสมาคมฮีโร่ครับ พวกเขาก็ตกใจนะครับว่าอะไรนะซิลเวอร์แฟงเนี่ยก็เพิ่งจะเกษียณไปไม่ใช่เหรอ แถมตอนนี้จักรพรรดิเด็กเองเนี่ยก็ลบข้อมูลของเขาออกจากสมาคมฮีโร่ไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น หน้ากากหวานปรากฏตัวขึ้นมาครับ แล้วบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเข้าใจง่ายๆเลยนะ เราเนี่ยถูกทิ้งแล้วยังไงล่ะ โดยเด็กฮีโร่อายุสิบปีที่ยอดเยี่ยมคนนั้นน่ะอะไรนะเป็นไปได้ยังไงจักรพรรดิเด็กเองเนี่ยเคยบอกว่าจะไม่ทอดทิ้งพวกเราไม่ใช่เหรอเคยบอกว่าจะจับมือเราแน่นๆไม่ใช่เหรอจักรพรรดิเด็กเองเนี่ยยังเคยบอกเลยว่าจะไล่หนูตีงูเห่าแล้วก็จะไม่ยอมย้ายขั้วเด็ดขาดทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะหน้ากากหวานก็บอกว่าอ๋ออันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่เทคนิคหาเสียงเฉยๆตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันได้คะแนนเสียงไปแล้วมันไม่สนใจพวกเราแล้วทุยไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะเออ กูไปเรื่องไหนวะเนี่ยอ่ะกลับมาเข้าเรื่องการ์ตูนดีกว่านะหน้ากากหวานก็อธิบายครับว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยจักรพรรดิเด็กเข้ามาที่คณะกรรมการพร้อมกับคำขอร้องที่มีการสรุปความคิดเห็นจากเหล่าฮีโร่คลาส บี หรือต่ำกว่ารวมถึงประชาชนทั่วไปด้วยนะมีการอธิบายถึงปัญหาของระบบโปรฮีโร่และแผนการที่จะปรับปรุงการดำเนินงานของพวกโปรฮีโร่โครงสร้างพนักงานทีมผู้บริหารนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีหัวข้อที่เสนอในการเปิดตัวทีมฮีโร่ใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญในการตอบโต้ต่อภัยพิบัติระดับมังกรขึ้นไปอีกด้วยแต่กลายเป็นว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ถูกมองข้ามไปตอนนี้ครับหน้ากากหวานก็เปิดทีวีให้ดูครับมันก็เหมือนกับเป็นอ่าโฆษณาของ Neo Hero อะไรประมาณนั้นครับก็มีคนประกาศเลยครับว่าผู้พิทักษ์สันติคนใหม่ของทุกคนพวกเรา Neo Hero ยินดีต้อนรับฮีโร่ที่เข้ามาใหม่ของพวกเราเขาคนนี้เนี่ยเป็นฮีโร่เด็กอัจฉริยะที่ได้ย้ายมาจากสมาคมฮีโร่เขาคนนี้คือโคตรเจ๋งโคตรสุดยอดชื่อของเขาก็คือจักรพรรดิเด็กแต่ว่ายังไม่ทันจะได้พูดแบบเต็มปากเต็มคำหรอกครับจักรพรรดิเด็กก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เอาชื่อนั้นไม่เอาชื่อนั้นชื่อนั้นเนี่ยมันง่อยๆนะชื่อนั้นเนี่ยฉันโยนมันทิ้งลงไปแล้วนับจากนี้ไปนะถ้ามันจะหมายถึงความสงบสุขความปลอดภัยสำหรับชาวเมืองแล้วก็ฉันเนี่ยพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเลยตอนนี้เนี่ยฉันเกิดใหม่ในฐานะนีโอฮีโร่แล้วชื่อของฉันก็คือจักรพรรดิป่าเดี๋ยวก่อนนะจักรพรรดิป่าได้เหรอวะ เปลี่ยนจักรพรรดิเด็กเป็นจักรพรรดิป่านะครับผมอ่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ <laughs> กลับมาที่หน้ากากหวานอีกครั้งหนึ่งครับเขาได้อธิบายว่าตอนนี้เนี่ยฮีโร่คลาส เอส ได้ย้ายออกไปแล้วเราจำเป็นจะต้องเอาชนะวิกฤตครั้งนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องทำสิ่งที่มันจะต้องฟื้นฟูความน่าเชื่อถือที่เสียไปเราจะต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวฮีโร่ที่สมบูรณ์แบบฮีโร่ในอุดมคติยังไงล่ะก็เหมือนกับว่าทางด้านหน้ากากหวานเนี่ยจะ present ไซตามะขึ้นมาด้วยครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาอยากจะเริ่มทำโครงการนี้ครับหน้ากากหวานเนี่ยอยากจะให้ไซตามะนั้นเป็นตัวเอกของโครงการนี้นั่นเองครับแล้วเขาก็บอกว่าในขณะที่ผู้บริหารเนี่ยนั่งตูดติดเก้าอี้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยในขณะเดียวกันนะหน้ากากหวานเองเนี่ยได้ทำการเคลื่อนไหวมามากมายนะฉันเนี่ยได้สร้างสายสัมพันธ์กับทั้งด้านการเมืองรัฐบาลแล้วก็ธุรกิจถึงเวลาแล้วเนี่ยที่ฉันจะได้ใช้ประโยชน์จากเส้นสายเหล่านั้นอนาคตของสมาคมฮีโร่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าโครงการนี้เนี่ยมันจะสำเร็จหรือล้มเหลวฉันขอให้ทุกคนเนี่ยมาพยายามด้วยกันและอย่าทำให้มันเสียเรื่องเสียราวล่ะ แล้วแม็กคอยก็ขอตัวเดินออกมาจากห้องประชุมครับ เจ้าแม็กคอยนี่ดูแล้วน่าจะเป็นตัวแสบเหมือนกันครับ เขาก็พูดในใจนะครับว่าเขาเนี่ยรู้เบื้องหลังของหน้ากากหวานหมดแล้วเว้ยจากการวิเคราะห์ด้วยข้อมูลของตัวฉันเองน่ะ เจ้าหน้ากากหวานเจ้าโง่เอ้ยแกที่มีตำแหน่งสูงในสมาคมฮีโร่แถมยังมีสายสัมพันธ์กับพวกชนชั้นสูงในสังคมอีกเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวตนที่แท้จริงของแกถูกเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็มันจะกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่เลยสำหรับเหล่าผู้มีอำนาจที่มีการติดต่อเชื่อมโยงกับหน้ากากหวานเนี่ยคนพวกนั้นเนี่ยก็จะตกต่ำแล้วก็จะเสียชื่อไปด้วย พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ให้อภัยสมาคมฮีโร่แล้วก็หน้ากากหวานเด็ดขาด ทุกอย่างเนี่ยจะเข้าทางพวกเราสุดท้ายแล้วหน้ากากหวานเนี่ยจะถูกตามล่าโดย นีโอฮีโร่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์ครับ แม็กคอยวางแผนที่จะหักหลังสมาคมฮีโร่อีกแล้วนะครับผมและเรียกว่าจะเอากันถึงขั้นตายเลยครับ ขั้นที่ว่าอยากจะให้หน้ากากหวานเนี่ยโดนพวกนีโอฮีโร่ฆ่าไล่ล่ากันเลยทีเดียวเชียวนะทำไมดิวลับหักหลังในตอนนี้มันเยอะจังวะ ไอ้นู่นก็จะหักหลังไอ้นี่ก็จะหักหลังครับผมย้ายฝั่งย้ายฟากย้ายขั้วนะ เจ้าแม็กคอยตัวแสบยังคงคิดต่อไปครับว่านีโอฮีโร่นั้นจะได้รับคำชมเชยได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากประชาชน แต่ในทางกลับกันนะ พวกสมาคมฮีโร่เนี่ยจะต้องตายจะต้องสิ้นหวังและจะต้องถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ ฉันจะเอาข้อมูลที่ฉันมีเนี่ยไปให้นีโอฮีโร่พวกเขาเนี่ยจะต้อนรับฉันและฉันเนี่ยก็จะได้กลายเป็นผู้บริหารแล้วแม็กคอยนั้นก็มีการพูดคุยติดต่อกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเลียวมอนครับ ก็มีการพูดกันครับว่าทุกอย่างเนี่ยกำลังเป็นไปตามแผนเลยครับ และปิดท้ายตอนนี้ครับเราก็จะเห็นเหล่าบุคคลในองค์กรของ นีโอ Hero ครับ แต่ว่าอ่ะก็ยังจะไม่ได้เห็นหน้าแบบเต็มๆนะครับผมเป็นหน้าแบบเงาๆครับ แล้วต้องบอกว่าองค์กร นีโอ Hero นี่ก็มีตัวเก่งๆตึงๆเยอะพอสมควรด้วยนะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นะอ่ะชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ